ได้ไหมพี่
ได้ครับได้
โอ้ทุกคนดูน้ำเต้าอินเดียนะนี่น้ำเต้าอินเดียนะ น้ำเต้าอินเดียลูกดกมากคือเราสะออนมากเด้อทุกคน ป๊าดนั่นนะลูกเต็มไปหมดเลยทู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  พี่โถพี่ถังลูกเยอะจังเลยน้ำเต้าอินเดีย แล้วมันสุกมันจะเป็นยังไงพี่
สีมันจะออกออกเหลืองๆหน่อย
อ๋อมันออกเหลืองๆใช่ไหมถ้าเวลามันสุก อันนี้เขายังดิบอยู่นะคะเขายังดิบอยู่น้ำเต้าอินเดียนะคะน้ำเต้าอินเดีย โอ้ยสะออนมากเด้อทุกคนจ๋า อืม ใครมาลงชื่อไว้เนี่ยอักขระไว้เนี่ย ไม่ใช่มีแค่นี้นะทุกคนอยู่นู่นก็มีเด้อ มีชื่อด้วยนะแสดงว่าเขาจองไปแล้วนะเนี่ย แสดงว่ามีคนจองไปแล้วนะเนี่ย โอ้อลังอลังอลัง
จังได
โอ้อลังอลังอลังน้ำเต้าอินเดียนะคะน้ำเต้าอินเดียเราก็เพิ่งเห็นนะเนี่ย สีสีสีทุกคน สีสี everybody สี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 น้ำเต้าอินเดียนะคะ น้ำเต้าอินเดียบ้านบางก็มีนะคะ นี่นะคะทุกคนเราสะออนมากเด้อน้ำเต้าอินเดีย เขาบอกว่าสุกแล้วจะกินได้นะคะ รสชาติเป็นยังไงพี่ เคยกินหรือยัง
โอ้ยังยังครับ
เหรอ
ยัง
อืม
ไม้แบบถูกประดับสวยงาม
ผลไม้ประดับแต่กินได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับไม่ได้
อ๋อกิน